สวัสดีค่ะ ชื่อสุริยามูเกม ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ
ครับวันนี้คุณเอมาเรียนหลักสูตรอะไรกับสถาบันอะไรครับ
สถาบัน Eyebrow Academy ค่ะ
ครับหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
คุณครูมาเมียค่ะ
ครับแล้วครูมาเมียสอนเป็นยังไงบ้างฮะ
ใจเย็นให้คำปรึกษาที่ดี แล้วก็ช่วยดูแลทุกคนในห้องเรียนแบบเสมอภาคอะค่ะ
ครับคุณเอสนใจเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับเป็นประกอบธุรกิจหรือสมัครงานครับ
ประกอบธุรกิจค่ะ
คุณเอได้หาข้อมูลข่าวสารสถาบันจากสื่อใดครับ
ไปเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับแล้วได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมฮะ
ก็มีดูหลายๆของโรงเรียน บางโรงเรียนก็มีสอนวิธี มีพูดรายละเอียดให้ฟังนู่นนี่นั่น แต่ว่าที่ได้ศึกษาแล้วก็เช็คดูมาที่นี่ดีที่สุดเลย เพราะเป็นอันดับหนึ่งเลยอะค่ะ
ครับแล้วคุณเอได้เรียนกับสถาบันของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
ห้องเรียนสะอาดได้มาตรฐาน ครูพร้อม รายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลอะไรก็พร้อม แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างโอเคหมดนะคะ
ครับอยากให้คุณเอฝากถึงผู้ที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่หน่อยครับ
ถ้าถามประสบการณ์นะคะ แล้วก็ที่ได้ศึกษามาเนี่ยที่นี่ดีที่สุดอันดับหนึ่ง แล้วก็พร้อมในทุกด้านทั้งใบประกอบ รายละเอียดเกี่ยวกับการให้ความรู้ แล้วก็มีใบประกอบ
ประกาศ
มีใบประกาศอะไรเรียบร้อยหมดอะค่ะ
ครับขอบสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเอมากนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ